กันที่เหตุการณ์คนร้ายบุกปล้นร้านทองนะครับในพื้นที่อำเภอไชยาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งเขาไม่ได้มาแค่คนเดียวนะมีการทำงานกันเป็นทีมแบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยเป็นไปอย่างอุกอาจเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างโจรคนนึงเนี่ยก็นะฮะเป็นผู้ลงมือก่อเหตุกระโดดข้ามเคาน์เตอร์หรือว่าตู้ทองของร้านทองนี่นะครับแล้วก็เข้าไปกวาดเอาทองใส่กระเป๋าที่เตรียมมาส่วนโจรอีกคนเนี่ยก็ยืนถือปืนอยู่ที่บริเวณหน้าร้านทองเพื่อที่จะคอยดูลาดเลาซึ่งก็มีการเตรียมการแล้วก็วางแผนก่อนที่จะมาก่อเหตุจริงนี่นะครับขณะที่หลังจากก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคนร้ายเนี่ยก็หนีไปกบดานที่ภาคอีสานนะครับล่าสุดทางตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับชุดสืบภาค
อืม ค่ะ โอ้โฮ
8 นะครับก็รวบทีมปล้นร้านทองก่อนตระเวนขายทองตั้งแต่ภาคใต้จนถึงกรุงเทพมหานครครับ คือต้องบอกว่าเขาทำงานกันเป็นทีมแล้วก็มีสมาชิกหลายคนนี่นะครับมีถึง5คนโอ้โหเยอะจริงๆนี่ฮะแล้วก็ในนั้นเนี่ยมีเด็กและเยาวชนด้วยนะคุณรันอายุเพียงแค่15ปีนะครับเป็น1ใน5ที่อยู่ในทีมที่ก่อเหตุนี่นะครับแล้วก็สำหรับทองที่ขโมยไปได้เนี่ยก็อยู่ที่หลักกว่าล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ค่ะ อา ค่ะ อืม
ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB โดยกองบังคับการปราบปรามหรือว่าบกป.ร่วมกันจับกลุ่มนายสรายุทธพร้อมกับตรวจยึดของกลางโดยสถานที่จับกลุ่มเนี่ยเป็นบ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่ 15 ตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำที่จังหวัดมหาสารคามอย่างที่บอกพื้นที่ก่อเหตุก็คือที่สุราษฎร์นะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากก่อเหตุหนีมากบดานที่อีสานก็คือมหาสารคามนั่นเอง สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2567 ที่ผ่านมามีคนร้าย2คนเข้าไปก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองเยาวราชสาขาห้างโลตัสชัยยาหมู่ที่ 2 ตำบลเวียงอำเภอชัยยาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้โหพนักงานของร้านเนี่ยต้องมุดนะฮะออกทางช่องเล็กๆนะฮะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าพฤติการของโจรเนี่ยมันอุกอาจจริงๆ
ใช่
อย่างที่บอกเลยเนี่ยฮะมีคนร้ายคนหนึ่งกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ร้านทองเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยฮะเปิดกระจกแล้วก็กวาดทองที่แขวนอยู่บนนะฮะร้านทองแห่งนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยฮะก็ถือปืนอยู่ที่บริเวณหน้าร้านทองคอยดูลาดเลาแล้วก็คอยช่วยเหลือเพื่อนโจรด้วยกันในกรณีที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนั่นเองครับ
อืม
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะครับพบว่าคนร้ายคนที่1ยืนอยู่ข้างร้านแล้วกระโดดขึ้นที่ตู้ใส่ทองกวาดสร้อยทองบนถาดแขวนทองใส่กระเป๋าสะพายแล้วกระโดดข้ามตู้ใส่ทองออกไปคนร้ายที่2ถืออาวุธปืน2กระบอกนะครับยืนอยู่หน้าร้านเพื่อคอยช่วยเหลือป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเข้ามา ต่อมาจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับชุดสืบสวนภาค 8 สืบสวนจนทราบว่ามีผู้ที่ร่วมกันกระทำความผิดจำนวน 5 คน
ค่ะ
5 คนอย่างที่บอกนะครับโดยแบ่งหน้าที่กันทำซึ่งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบบริเวณสถานที่เกิดเหตุพบว่าก่อนเกิดเหตุประมาณ 2 วันมีนายอโนชาอายุ 33 ปีนายโชคนามสมมุติอายุ 15 ปีเนี่ยฮะยังเป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชนอยู่เลยก็อยู่ในทีมที่ก่อเหตุนะครับนอกจากนี้ยังมีนายสรายุทธอายุ 38 ปีอีกคนได้เข้ามาที่ห้างเทสโก้โลตัสสาขาชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะคอยดูลาดเลาเอาไว้ก่อนแล้ว ทีนี้ต่อมาในวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาครับนายสรายุทธได้ชักอาวุธปืนสั้นออกมาแล้วกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ร้านทองเข้าไปกวาดสร้อยคอทองคำซึ่งเป็นสร้อยข้อมือรวมไปถึงสร้อยคอรวมมูลค่ากว่า 1,200,000 บาทนะครับส่วนนายภูวดลทำหน้าที่คอยคุ้มกันบริเวณหน้าร้านทองที่เกิดเหตุโดยชักอาวุธปืนสั้นออกมา2กระบอกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเมื่อได้ทองคำมาแล้วก็วิ่งไปขับรถจักรยานยนต์แล้วก็ขับหลบหนีไป สำหรับสร้อยคอทองคำที่ได้มาจากการปล้นนั้นนายสรายุทธเดินทางไปหลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสงขลาขึ้นไประยองนะฮะแล้วก็ขยับมาที่ชลบุรีแล้วก็ขึ้นมาที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะตระเวนขายสร้อยทองคำนั่นเองครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะเหตุเกิดที่สุราษฎร์นะแต่ว่าเอาทองไปขายที่จังหวัดอื่นหลายจังหวัดเลยทีเดียว
อืม
กระทั่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนทราบว่านายสรายุทธได้หลบหนีไปกบดานอยู่ในพื้นที่อำเภอแกดำที่จังหวัดมหาสารคามจึงได้มีการทำการประสานงานนะครับไปที่ชุดหนุมานกองปราบเพื่อวางแผนเข้าทำการจับกุมส่วนคนที่เหลือที่ได้ร่วมกันก่อเหตุนั้นยังคงหลบหนีกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยทางชุดสืบสวนภาค 8 ร่วมกันวางแผนเข้าทำการจับกุมจนทำให้สามารถทำการจับกุมเอาไว้ได้จากนั้นจึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.ชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ต้องบอกว่าทำงานกันเป็นทีมจริงๆนะคะ อย่างที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้ภาพจากกล้องวงจรปิดค่อนข้างจะเห็นชัดเจนเลย เพราะว่า1คนเนี่ยคือยืนหมุนเป็นวงกลม
ครับ
360 องศา ถือปืนทั้งสองข้างเลยนะ
<laughs> ครับ
สองมือคือเหวี่ยงแบบนี้เพื่อเป็นการป้องกันไง ให้ผู้ร่วมก่อเหตุได้ทำการแบบว่าชิงทรัพย์หรือว่าขโมยสร้อยทองไปเนี่ยก็เกือบ 40 บาทคุณนั่น
1,200,000 บาทน้ำหนักก็น่าจะราวๆ40
อ่า
บาทได้
ใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมฮะโอ้โหเนี่ยฮะก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่นะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับที่สามารถขยายผลแล้วก็จับกลุ่มนะฮะผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้นั่นเองครับ
อืม ค่ะ